สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเนาะในส่วนของตัว Arlecchino ที่ rerun เข้ามาในตู้ 5.3 ครึ่งหลังกัน ว่าเขาเนี่ยยังน่าสุ่มอยู่ไหมเนาะในปัจจุบันนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับคือข้อมูลตัวละครสำหรับตัวละครอย่าง Arlecchino นะครับเขาเป็นตำแหน่ง main DPS ธาตุไฟเนาะโดยตัวพ่อเล็กเองเนี่ยเขาจะเติบโตเป็น crit damage นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายและสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะด้วยความที่ว่าตัวพ่อเล็กเองเนี่ยเขาสามารถทำ damage เองก็ได้แถม skill ultimate ของเขาเนี่ยก็สามารถช่วย heal ตัวเองได้อีก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าและหน้าใหม่เลยนะครับ มาที่เรื่องถัดมาเลยครับนั่นก็คือรูปแบบวิธีการเล่น Arlecchino เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นไปที่การโจมตีปกติเป็นหลักเนาะซึ่งการที่เราจะโจมตีปกติให้แรงเนี่ยเราจำเป็นต้องมีบ่วงพันธะชีวันก่อนนะครับซึ่งการที่เราจะได้ค่าบ่วงพันธะชีวันมาเนี่ยเราจำเป็นต้องจ่าย skill ธาตุก่อนเพื่อแปะ mark ใส่มอนเนาะจากนั้นเราทำการชาร์จโจมตีก็จะได้ค่าบ่วงพันธะชีวันมาแล้วนะครับแต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าระหว่างที่เรามีค่าบ่วงพันธะชีวันอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถรับ heal จากตัวอื่นได้เนาะส่วน skill ultimate เนี่ยจะเป็นการล้างค่าบ่วงพันธะชีวันที่มีมา heal ให้กับตัวพ่อเล็กนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของอาวุธและ artifact กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัวอาวุธก่อนเนาะสำหรับอาวุธนะครับแน่นอนว่าประจำตัวเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะประจำตัวเนี่ยจะให้บ่วงพันธะชีวันกับเราด้วย และเมื่อเรามีค่าบ่วงพันธะชีวันเนี่ยก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยตีแรงขึ้นอีกเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีประจำตัวเนี่ยเราสามารถใช้เป็น4ดาว BP อย่าง Deathmatch หรือ 3 ดาวอย่าง White Tassel แทนได้เนาะส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับผมจะแนะนำอยู่ 2 เซตคือ Fragment กับ Gladiator นะครับเพราะ Fragment เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นเมื่อบ่วงพันธะชีวันเนี่ยมีการเพิ่มหรือลดเนาะส่วน Gladiator เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครที่ใช้ดาบดาบใหญ่หรือหอกเนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ ส่วน status เนี่ยผมจะแนะนำเป็นนาฬิกาเนี่ยเราจะใส่เป็น ATK นะครับ ส่วนถ้วยเนี่ยใส่เป็นโบนัสไฟ และหมวกเนี่ยก็จะเป็น Crit Rate Crit Damage ตาม balance เลยนะครับ มาต่อที่เรื่องข้อดีข้อเสียมานะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ข้อดีกันก่อนเนาะ อย่างแรกเลยคือ Arlecchino เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากและทำ damage ได้ดีพอสมควรเลย เพราะต่อให้ไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรเนี่ย damage pure ๆของเขาเนี่ยก็แรงอยู่แล้วเนาะ และถ้าเกิดเราใส่ตัวโล่เข้ามาในทีมเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นมาก อีกอย่างเลยก็คือตัว skill ultimate ของเขาเนี่ยยังสามารถช่วย heal ตัวเองได้ด้วยเนาะ ส่วนข้อเสียที่ผมเจอนะครับคือระหว่างที่เรามีบ่วงพันธะอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถรับ heal จากที่อื่นได้นอกจาก skill ultimate ของตัวเองนะ อีกอย่างเลยคือสำหรับคนที่หลบไม่เก่งนะครับการเล่น Arlecchino แบบไม่มีโล่เนี่ยค่อนข้างเสี่ยงวูบพอสมควรเลยนะ มากันที่เรื่องทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งทีม Arlecchino ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะมีประมาณ 3 ทีมเนาะ มาเริ่มกันที่ทีมแรกคือทีม Mono Pyro นะครับ ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัว Arlecchino ซิโลเนน เบนเนตและจงลี่ ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายพอสมควร เพราะเราเนี่ยมีโล่จากจงลี่เนี่ยคอยช่วยอยู่แล้วเนาะ และตัวเบนเนตเองเนี่ยก็จะเป็นตัวจ่าย buff ให้กับทีมนะครับ ส่วนซิโลเนนเนี่ยจะใช้ในการช่วยลดต้านทานธาตุให้กับมอนนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีซิโลเนนเนี่ยก็ใช้เป็นคาซึฮะแทนได้เนาะ โดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Bring it! Witness my rise. Transfixed.
Solidify!
Everybody stand back!
Gather! Laid bare.
Teamwork is dreamwork.
มากันที่ทีมต่อมานะครับคือทีม Overload เนาะทีมนี้เนี่ยผมใช้ตัว Arlecchino เชฟรูสซาร่า C6 และเบนเน็ตนะครับ ทีมนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะเราเนี่ยไม่มีโล่อาจจะต้องกดหลบกันบ้างเนาะแต่ถ้าเกิดมี Arlecchino C1 เนี่ยก็จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนิดนึงเนื่องจากมีต้านทานการชะงักนะครับส่วนใครที่ไม่มีซาร่า C6 เนี่ยเราสามารถใช้เป็นฟิชแทนได้เนาะโดยผมเองเนี่ยก็จะทิ้งตัวอย่าง gameplay เอาไว้ให้ดูนะครับ
Overruled.
Glory to the Shogun! You asked for it! Stop right there! I'm going in! Let's light it up!
Everlasting as the moon! Laid bare.
Quiver! Teamwork is dreamwork! Storm the front!
Transfix.
Strike! Justice will prevail! Drop your weapon! Everybody stand back!
มาต่อที่ทีมนะครับคือทีมเวฟ ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัว Arlecchino เย่หลานเบเนตและจงลี่เนาะทีมนี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายเหมือนกันเพราะเราเนี่ยมีโล่ปู่เนี่ยมาช่วยอยู่แล้วเนาะส่วนเย่หลานเนี่ยก็จะมีหน้าที่คอยแปะน้ำให้แถมตัวเย่หลานเองก็ยังมี buff จากพรสวรรค์อีกเนาะส่วนเบเนตเองก็จะมีหน้าที่คอยจ่าย buff ให้จาก skill ulti นะครับซึ่งผมเองก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Overruled.
Stabilize.
Quietly now. Game's up. Fun's over.
Teamwork is dreamwork!
This is where you fall. Laid bare.
Solidify.
Busted. Here comes the cash.
Everybody stand back!
Quietly now. Things are about to get dicey.
Stabilize.
Huh? Going in!
มากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับคือความน่าสุ่มใน patch ปัจจุบันสำหรับใครที่มองหา DPS ไฟดีๆสักตัวเนี่ย Arlecchino เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัว Arlecchino เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีความซับซ้อนในการเล่นมาก แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ตัวละครยังน้อยอยู่เนี่ยการสุ่มมาเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดเราอวยจริงๆเนี่ยการสุ่ม Arlecchino มาก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัว Arlecchino เองถือว่ายังเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่ในปัจจุบันนะครับและการมาของเทพไฟเนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่รู้สึกว่ามันทำให้ Arlecchino เนี่ยด้อยลงเลยนะครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการมาคุยกันของ Arlecchino ที่รันใน patch 5.3 ครึ่งหลังนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยตัดสินใจเลือกตัวละครตัวนี้เนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้ามีจุดไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ